วิ่งมันวิ่งถอยออกไปไกลเลยอะ
สวย เดี๋ยววงบีบหลังเรา สวยสวยสวย
น็อก
แค่ลงตัวเดียวนี่กูโคตรกลัวกลัว <laughs> ในบ้านมีไหม
มีในบ้านตัวหนึ่งใช่มีตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งพี่ M24 ด้วยนะ
เออเมื่อกี้มันยิงหัวพี่อยู่
ไปแล้วไม่อยู่แล้วเจอคนยิง ขอบคุณสำหรับ follow นะครับผม ขอบ
M24 เยอะจริงในบ้านเนี่ย เจ็บอีกตัวหนึ่ง ในบ้านเจ็บ
มันมีสามตัวนี่หว่า
ใช่พี่สาม
ไอ
เออ
ระวังนะมันมีคนเคาะมาตรง mark
เจ็บอีกตัวหนึ่งนะผมเจ็บเหมือนกัน เจ็บอีกตัวเจ็บอีกตัว บ้านเสื้อขาว
เสื้อขาวกางเกงแดงใช่ปะ
ใช่ครับมีตัววิ่งขึ้นเขานะตัววิ่งขึ้นเขาตรงนี้ วิ่งมันวิ่งถอยออกไปไกลเลยอะ
น็อกน็อก น็อก
ตายหมด
สวย
ผมคิวไป2นะเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวดูก่อนชนฝั่งไหนดี
แต่ต้องดูหลายทิศหน่อย
ใช่ใช่แบบ
โอเคเดี๋ยวผมทำให้
หลังซ้ายซ้าย
พี่หลัง
ไม่มีเสียง
ซ้ายซ้ายซ้ายยิง
ในบ้าน
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยบน mark พี่จะมาแล้วบน mark พี่บน mark พี่ บน mark พี่มีรถมาชน
โอเคผมเห็นแล้ว ลงเขามาได้เปล่า
ได้อยู่ได้อยู่ สวย
ในบ้านตายเลยนะเดี๋ยวผมไปช่วย ผมเล่นได้ตรงผมเล่นได้ มาทางนี้นะทุกคน ใจเย็นนะใจเย็น
ตรงผมเล่นได้อยู่ตรงผมเล่นได้อยู่
อ๋อได้ใช่ปะ
ออกซ้ายมาตัวพี่ออกซ้ายมาตัวห้องน้ำ หลังห้องน้ำ7มี2ตัว หลังห้องน้ำ7นะ
เราต้องถอยเราต้องถอยไปเข้าวงนิดนึงเดี๋ยววงบีบหลังเรา สวยสวยสวย
น็อกน็อก
พี่ถอยออกมาพี่ถอยออกมา
มีรถมาชิดมีรถมาชิดมีรถมาชิด
พี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้วพี่
รถไหลพี่รถไหล
เจ็บเจ็บเจ็บ สวย
มีตัวชิดอ่ะตัวชิดตรงนี้
มีตัวชิดผมอะมาช่วยด้วย
ได้พี่ดู
ผมคอร์สอยู่ผมคอร์ส ถ้ามันโผล่ผมยิงได้
ผมน็อกไป2ตัวแล้วนะ ดูให้ผมเลยนะมันมาชิดผมเฮ้ย
ผมไม่ได้ดูนะ
แม่งโดน2เม็ดไม่น็อกไอ้ห่า
ผมถอยลงมาอีกนะผมไม่ได้ดูให้เบอร์หนึ่งนะ
ตรงสโมกใครสโมก
สมมติผม
หลังมาหลังมาหลังมา เดี๋ยวพี่ฉีกซ้ายให้
อยู่หน้าผมเลยโล่งๆเลย
โอเค
ผมน็อกตัวหนึ่งค่ายตัวนี้ได้หมดค่ายตัวนี้ได้หมด พี่ใหญ่พี่ใหญ่
เจ็บแล้วพี่โดนสองนัด
พี่ใหญ่ชาร์จเลยชาร์จเลยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว สวยสวยสวยไม่ชุบ โอเค
ไม่มี smoke ไม่มี smoke
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น ชุบเสร็จก็ให้คนหนึ่งพี่ใหญ่ไม่วิ่งมาชุบผมต่อเลยเดี๋ยวให้จะได้เบอร์3จะได้ปั๊มยา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เพราะว่า30 วิ เบอร์3ปั๊มยาเลย
ปั๊มยาเลย
ปั๊มยาเลย
กระสุนหมดกระสุนเขียวในศพมันมีไหม
มีพี่มีอยู่
เดี๋ยวไปคอร์สไว้ให้หน่อยคอร์สไว้ให้หน่อย
17 วินะ
โอเค
ผมขอยานะ ผมมีสามนะยา
โอเคได้ไปเลย โอเคโอเค
ผมขับรถไปหาโพเล่นก่อนนะ
ผมไม่มีเกราะว่ะ
ขับรถไปขับรถไปขับรถไปหาที่เล่น
พี่มากับผมคนหนึ่งดิ
เคนไปเคนไป
เดี๋ยวผมไป
เคนมีสไลด์เคนไป เดี๋ยวพี่วิ่งเองเดี๋ยวพี่วิ่งคอร์สเอง
แอบแอบหน่อยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปฝั่งนู้น
หาไม่ไปตรงจอดตรงต้นไม้นะตรงเนินนี่แหละเฮ้ยมีตรงห้องน้ำจอดห้องน้ำก็ได้
โทษพี่โทษ
โอ้โหแบบ
ดึงได้ไหม
จอดอย่างเงี้ยยากอยู่อะ
มาได้อยู่
ได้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 
ผมอะ ชุบได้ชุบได้ตรงนี้ชุบได้
อุ้ย
อีกตัวห้องน้ำ
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ผมพลาดเองเมื่อกี้ผมพลาดเอง
ไม่ถ้าเราไม่จอดตรงเนี้ยผมบอกว่าให้ไปจอดตรงน้ำนะเรามีตรงที่เล่นเราเอี้ยวยิงมันได้เลยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่พี่แต่ผมไม่เห็นมันเมื่อกี้ผมนึกว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ คิดแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิดแล้วชิดแล้ว
ตรงต้นไม้เลยพี่ตัวสุดท้ายเลยตรงต้นไม้เลย
โยนระเบิดมาเลย
สวย
สวย
เมื่อกี้ผมพลาดเองผมขอโทษเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินไก่ละ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับผม